ใช่ครับ เวทเวทเท่าไหร่
ห้าสิบเมตร
สองร้อยห้าสิบ อันนี้กี่ล้าน
สามสิบสี่ล้าน
นี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไปจับรถบรรทุกวันไหนครับ
เออคืนนี้ว่าไง
คืนนี้ไปจับ
คืนนี้ก็รถไอ้นี่
ถามว่าไปไหน
นี่ลาดกระบังครับ
ผมว่าไปพระรามสามเลยเหรอ พระรามสามอ่าขอเรียกว่าเรา ที่ซอยอุดมสุขนะมาดูทำฟุตบาทต่อนะ ตอนนี้ทำทั้งหมดกี่กิโลเมตรทั่วกรุงเทพอยู่ ประมาณเก้าสิบกิโลมั้ง
เก้าสิบกว่ากิโลครับ
อันนี้คือเปลี่ยนทั้งเส้นทางเลยถ้าต้องก็สามร้อยกว่าก็รวมประมาณสามร้อยกิโลเมตรนะ
เดี๋ยวผมถือให้ เดี๋ยวผมถือให้ดู
ใช่ครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปลุยจับรถบรรทุกต่อ
ครับ
แล้วรถบรรทุกก็เตรียมตัวไว้เลยนะคืนนี้เดี๋ยวมาเจอกัน
ไม่บอกไม่บอกนะครับ
นี่แล้วเราจับทุกคืนแหละใช่ไหม
อ่า
จับทุกคนครับ
แต่ไม่มีใครนั่นเลยใช่ไหมไม่มีใครแบกเลยนะ
อ่า
เขาบอกเขาจะไม่แบกจนทั้งปีใหม่ มีข่าวออกมา
หลังปีใหม่ว่ากันใหม่ครับ
ดีลุยแล้วเราก็ไม่กลัวเราก็จับตลอดตอนนี้รถอะไรเนี่ย
คนวิ่งครับ
ไหนอ่ะ นี่รถแบบถังเล็กเหรอเนี่ย แล้วนี่เป็นคนเก็บหรือคนกวาดเนี่ย
กวาดค่ะ
กวาดแล้วใช้ถังนี้เหรอ
ไม่ไม่ค่ะก็แค่หน้าถนนเฉย
เอ้า มาดูที่รถคันนี้อะไร เฮ้ยรถคันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นอ่ะ
ๆอ๋อไม่ได้ค่ะรถเปิดข้างค่ะรถเก็บขยะนี่แหละค่ะไม่ใช่ค่ะ
รถอะไรอ่ะ รถแมงสาบเหรอ อ้าวเปิดข้าง
รถเปิดข้างได้
อ๋อแล้วเราเก็บเที่ยวไหนจ๊ะแถวนี้
ใช่ค่ะ
นี่รถที่กวาดไม่เหรอ
ใช่
ผมช่วยเก็บด้วยอ๋อยาวเลยวิ่งถี่แค่ไหนจ๊ะ สถานที่คนเยอะมันขยะจะมาทิ้งเร็วก็รีบเก็บเร็วใช่ไหม โอเคขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะเจอกัน แล้วผมนี่มาอธิบายหน่อยว่ามันจุดทำฟุตบาทยังไงบ้างฟุตบาทเดิมเป็นแบบนี้นะตัวหนอน คือฟุตบาทเดิมฟุตบาทเดิมจะเห็นเลยว่าโอ้โหในธุรกิจกี่สิบปีเนี่ย
อันนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ยี่สิบปีนะครับ
สามสิบนะครับ
เออนานมาก
แล้วกระดุกกระดักอ่ะคือคนเดินสะดุดแล้วก็ไม่มีแรมใช่ไหม
ไม่มีครับอันนี้
ครับ
เออ
เปลี่ยนไม่มี
แล้วก็มาเปลี่ยนนี่จะเปลี่ยนยาถึงปากซอยไหมเนี่ย
ถึงเลยครับปากซอย
ทีนี้ปัญหาคือพวกแม่ค้าหาบเร่แผงลอยอ่ะต้องคุยดีนะเขตอยู่ไหนมา
ครับ
เก็บมาครับโยธาครับ
คุยไงคุยไง หาบเร่แผงลอยเต็มทั้งซอยเลยอ่ะ มองหน้ากันเลิกลักเลิกลัก
ตอนทำแล้วขอ
เออ
ขอความร่วมมือไม่อยากออกก่อนนะครับ
แต่ว่าต้องเคลียร์นะต้องพยายามแล้วก็ต้องให้ดูสะอาด ระยะทำระยะทางกี่กิโลเมตรครับ
เอ่อสี่กิโลครับจาก
สี่กิโล
สี่กิโลเลยครับ
สองฝั่งเลย
สองฝั่ง
เป็นแปดกิโล
แปดกิโล
เวลานับอย่างนี้นับแปดนับสี่
นับแปด
อ้าวสองฝั่งคือนับแปด
นับแปด
ไม่ได้นับสี่เหรอ
ใช่ครับ
นับเบิ้ลเลย
แปดแปดครับเพราะทางเท้าเป็นสองฝั่งครับ
โอเคนั้นดูส่วนที่ยังไม่ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่ามีถนนที่จะเทยางมะตอยลาดทับไปอ่ะตรงทางระบายน้ำอ่ะผมลองบอก
อ๋อครับ
มันมีฝาท่อตรงนี้เลยไปหน่อยเนี่ยเราพายางมะตอยทับไปเลย
พอได้ครับ
เลยไปนิดนึงเนี่ยแล้วก็สองร้อยเมตรตรงนี้ให้ดูหน่อยถนนเนี่ย แล้วมาทำไมวันนี้
ก็
แล้วรอยน้ำเกี่ยวอะไรเนี่ย
เชื่อด้วย
มีช่วงหน้าปากซอยที่น้ำท่วมครับ
อ๋อ เป็นยังเนี่ยไอ้หกสิบหกครับสองไอ้ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นครับก็
ลอดทางด่วนอ่ะ
เอ่อ
เพื่อไป
ก็เคลียร์เคลียร์ในเรื่องของตะกอนดินอะไรแล้วมันถูกล็อกไปแล้ว
ต้องรีบเคลียร์นะ
น้ำหนักขึ้นครับแล้วก็ ตัวชาร์จที่
ครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็ทำวางท่อที่
เรียบร้อยนะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
โอเค คือไม่ค่อยได้มาตอนนี้ตอนน้ำไม่ท่วมนะงง ปกติมาจะแบบน้ำเต็มหมดเลยลุกสุกเนี่ย อ่ะฝั่งนี้ยังไม่ทำเป็นอย่างนี้นะ ทำแล้วเป็นยังไง อ่า
เอาละคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณอุดมสุข สิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็น
คือตรงส่วนก็เป็นส่วนที่มีคนอยู่เยอะแล้วก็จะฟีดมาจากรถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวสามารถให้คนเดินได้ก็สะดวกขึ้นอ่าอย่างนี้ทำแล้ว
โครงการปรับ
แล้วอย่างนี้คือ ราบไป
ว่าไปครับ
ราบเลยนี่คือ นี่เราเทเทคอนกรีตเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวก็ปูเป็น ทำคันหินใหม่ ปูกระเบื้องเทเท
ใน
มีเหล็กเสริม
มีมีมีเหล็กเสริมครับ
มีทรายเหล็กเสริมเทลีน
ครับ สิบเซนครับ
แล้วก็เอานี่วางแข็งแรง
ครับ ครับแรกครับ
โอเค นี่คือช่วงที่ทำแล้วดีไหม
กระโดดดูแล้วพื้นไม่ยุบครับอาจารย์
มั่นคงดีนะ ยังไม่ยุบเลยดิ
<laughs> เอาละฮะ
แต่ตอนนี้ยังมีหับเล่อยู่ปากปลายนะ เนี่ยก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียบอย่างนี้นะ อ่ะดูดิ ไอ้มึงถ่ายไกลอย่างงี้ถ่ายอย่างงี้ถ่ายให้มันไกลๆเออ
ครับอาจารย์
อย่างเงี้ยเห็นว่าเป็นยังไง อ้าวว่าไงครับพี่
ผู้ว่าสวัสดีค่ะ เอ่อขออนุญาตพูด
อ่ะอันนี้ก็ เรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวดูให้ อ้าวไปดูให้
อันนี้ก็เป็นฟุตบาทใหม่นะก็เป็นถือว่าเป็น Universal Design นะก็คือต้องพื้นเรียบเนี่ยเรียบเสมอเลยนะ เก็บร้านแทบไม่ทันเลย
นี่ค่ะ
อ่าอย่าให้เลอะนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ทำใหม่แล้วนะเนี่ยเออ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ
ขอบคุณอะไรฮะ
เออ
มันมันเลอะ
แล้วตรงนี้เอาไงนี่
ตรงนี้เราได้ทำความสะอาดก็อาจจะใช้เป็น มีสองแบบครับคือเกิดเป็นนอนที่เป็น เป็นช่องรับน้ำหรือว่าจะใช้แอสฟัลต์
แอสฟัลต์พอละ มอไซค์ เอารถขึ้นดีๆนะอย่าขี่ขึ้นมานะจูงขึ้นมานะน้ำมันเครื่องทิ้งดีป่ะครับ
เรียกผม
อย่าทิ้งลงท่อนะ
ครับ
เออ อันนี้มันเจอที่หลวงมาเนี่ย ตรงนี้
กำลังกำลังกำลังให้เจรจาอยู่ครับ
เออเจจาหน่อยนะเนี่ย
กำลังเจรจาอยู่ครับ
เออสวัสดีจ้า
เอาด้วยครับตรงนี้
เอาเหรอ
ให้เกียรติเจรจาอยู่ครับ
เออมันก็เรียบดีนะอย่างเงี้ยนะเอออย่างเงี้ย ถ้าเป็นถนนนี่เราไม่ยกเขายกยาก
ครับ
เขาจะป่าลงไปใช่ไหม
ใช่ครับรถต้องเอง
ป่าลงไป
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะก็จะเห็นได้ว่า เรียบแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ องศาก็ต้องให้พี่
ที่เรียนใหม่เขามีโรงเรียนอยู่ไหนเนี่ย
ๆมาลองใช้สอยดูนะ
ไอ้นี่ก็ไม่ควรมีท่อนะตรงเนี้ย เพราะน้ำมันจะไหลไงน้ำไม่ได้ไหลมันย้อนไปแล้วเนี่ย
เขาจะดึงน้ำจากในซอยออกมาครับ
มันจะดึงไงมัน slope ใช่ป่ะ slope มันไหลลงเนี้ยมันไม่อย่างนี้วีลแชร์มันติดไง
ได้ครับเดี๋ยวให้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 
แต่ถ้าจะไม่จำเป็นจะไว้ทำไมอย่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
นี่ความแก้เอาให้เรียบเลยครับ
ใช่ป่ะ คือมันไว้น้ำล้นแล้วไหลออกเหรอ หรือว่าไงไม่มีประโยชน์นี่
ครับ
น้ำมัน
จากลังวีมา
ใช่แต่ว่า slope มันขึ้นอย่างนี้จะลงไงอ่ะ แต่เราแค่ดูคิดที่ดีๆไม่มีก็ขุดดีๆมาให้
อันนี้เดี๋ยวผมรับไปพิจารณาว่าจะ
เรามาดูหน่อยว่ามันจำเป็นไหมนะเนี่ยมันมันต้องละเอียดเราต้องเดินละเอียดดูทุกจุดเลยอ่ะนะ
อาจจะ
เนี่ยสวยนะทำละดีไหม
ดีฮะ
ดีกับตัวหนอนเยอะเลย ดีไหมทำนะ ช่วยกันดูแลหน่อยนะครับ เออแต่เขียนทางก็ไม่รู้อันไหนไปไหนนะทำไมมัน นี่มันเขียนทางใครวะเนี่ย
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของเขตทางนะครับคุณผู้ชมฮะ เขตทางก็คือว่าอันไหนเป็นพื้นที่สาธารณะไหนเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล นะแล้วก็ ภายใต้อาคารเนี่ยมันก็มีกฎหมายฮะที่จะรองรับไปนะฮะว่า ใต้ชายคาหรืออย่างไรก็ดูพศหรือดูที่สร้างนะครับ
อ่าอย่างนี้ดีนะ เดี๋ยวต้องพาพี่อ๋อยมาเดินหน่อย
พามาเข็นพามาเข็น
อ่า อ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ในบ่อนี้เดี๋ยวต้อง
บ่อนี้ต้องแก้เลย
ครับ ครับต้องแก้ครับ
ถูกไหมเพราะว่ามันมีนี่ อย่างเงี้ยไม่ได้มันมีจุดอย่างเงี้ยอันตราย
ขวามันไม่ไม่ดีครับ
ต้องให้มันฝาเรียบ นี่ของใครอ่ะของนักว่ายน้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ของใคร
อันนี้ฝานี่ก็เจ้าปัญหาฮะอันนี้ก็คือต้องเอาออกทันทีนะครับคุณผู้ชมฮะต้องปรับ
เดี๋ยวเรา
นะเพื่อให้เรียบนะฮะเพราะต้องคำนึงถึง ผู้ใช้สามล้อนะครับคุณผู้ชมฮะในการเข็นขึ้น
ตอนแรกเก็บให้
ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณซอยอุดมสุขนะครับคุณผู้ชมฮะ เพิ่งผ่านอุดมสุขสิบห้าไปนะฮะอยู่ตรงข้ามแมคโคร นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินตาม ปลายนะฮะ ทางของผู้พิการทางสายตานะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังสอบถามกันครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของใครนะครับ
ส่วนที่ว่านางรำที่หนูกำลังเอ่อ
แต่เรื่องวีลแชร์ไปนี่แล้วนะวีลแชร์ไปนี่แล้วก็หักได้ ไม่ยังดีแต่เคลียร์นี้หน่อย คือต้องคิดถึงวีลแชร์เลยว่าเขาจะไปไงเนาะ เขาเก็บอยู่แล้วต้นไม้เขาตัดอยู่แล้ว
ต้นไม้ห้ามตัดนะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินตาม ทางของผู้พิการทางสายตานะฮะก็เดินได้อยู่ นะ มีจุดเลี้ยว
ได้นะ
จุดเลี้ยวจุดอะไรก็
เนี่ย
โอเคครับ
นี่ทำเป็น slow lane
อ่าอันนี้ก็เป็น
ต้นปีหน้านี่เราก็จะเป็น
จุดเชื่อมกับ
อันนี้ไม่ได้
พื้นที่เอกชน นะครับ
เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ ต้องทำไงต้องเฉือนยังไง เอออย่างนี้มันกระดกกระดกอ่ะต้องให้มันเรียบเลยอ่ะเอออย่างนี้ก็จะได้ตรงนี้ไม่ได้ นะอย่างเงี้ย ต้องละเอียดนะ ต้องแบบคลิปอ่ะหัวมาหัวทิ่มเลยผมลองเห็นแล้ว ใช่ไหม
สั่งแก้แล้วค่ะ
นะ
สั่งแก้แล้ว
นี่รับหลายงานนะทั้งจับรถบรรทุกทั้งดูฟุตบาททำไมงานหลายงานยังไงเนี่ย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีก
สั่งอะไรบอกทำได้หมดนะฮะ
เอาวันนี้ไปเหรอ ตรงนี้พอได้อย่างนี้นะ อย่างนี้พอได้ แต่ก็กลัวมันจะแตกไหมเนี่ยต้อง ระยะยาวมันจะแตก อ่ะดูดี แค่ที่ออกไปเลยเนี่ย เนี่ยเอาออกไปเลย
ใช่ครับ
นะ ให้เขาเดินหลัง
ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่ดี
อันนี้แจ้งแจ้ง
นะเคลียร์นะ
แจ้งแจ้งทีทียกครับ
เรียบนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะจากจากภาพเราก็จะเห็นนะครับคุณผู้ชมฮะว่าในบริเวณฟุตบาทก็มีหลากหลายหน่วยงานนะฮะมีทั้ง
นี่ออกทั้งหมดเลยเนี่ย
การสื่อสารด้วยนะฮะ
ออกมาได้ติดคำสั่งแล้วค่ะแต่เบื้องต้นคือทางทางโรงแรม
ไม่เสาใครวะ
ทางโรงแรมเขาให้ลงมามันมืดค่ะตรงช่วงนี้ค่ะ
ไม่เสาใคร
ก็คือ เบื้องต้นหนูคุยกับโรงแรม
โรงแรมเหรอ อันนั้นเป็นไฟสาธารณะหรือไฟ
ไฟจะออกมาจากของเขา
เออ ไม่อย่างน้อยก็ให้มัน ไฟติด
เออติดค่ะของเรื่องว่าติดค่ะแต่ถ้าเกิดตัดออกนะคะก็อ้างว่ามันจะมืดบริเวณนี้
มันก็มีไฟเราอยู่ ต้องติดไฟด้วยเอาไม่ไรดูแต่นี่ไม่ควรจะมีอ่ะ ไม่กล้าเนี่ย
ขณะนี้เรากำลังเดินผ่าน อุดมสุข สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้
นี่ก็คือไม่ผ่านนะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างนี้นะไม่ได้นะ
ดูภาพมุมไกลๆฮะ อาจารย์บอกว่าต้องกริปเลยนะฮะก็คือต้องลงล้อลงเนี่ยต้องไม่มีสะดุดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ท่านผู้ว่าก็เคยหัวทิ่มหัวตำมาแล้วนะฮะกับพื้นแบบนี้นะครับ
นี่เนี่ยสะดุดนิดหน่อยนะโอเค คือสุดท้ายมันต้องละเอียดไง เมื่อกี้มีชาวบ้านให้น้ำมาขวด
อาจารย์วิ่งมาหรือเปล่าครับอาจารย์
นั่งเลยถามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นค่ะ
เรียบร้อยไหมชอบไหมอย่างนี้
อยาก
ก็จะไล่กันเลยอย่างเงี้ยเออเบื่ออย่างนี้เลย
อยากให้ อาจารย์ทำฝั่งนู้นด้วยได้ไหมคะ
ทั้งหมดที่ทำตรงนู้นด้วยเหรอ
ครับฝั่งนู้นด้วยครับ
ทั้งด้วยทั้งด้วย
ตอนนี้ครับฝั่งนี้ก่อนครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ เนี่ย
รถที่อย่างนี้มีประปา
ดูไหนเนี่ย
ประปาที่บางนา
ประปาทำก่อน
แต่ต้องประปาทำก่อน
โอเค เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะพี่เนี่ยทำเสร็จแล้วก็เลอะเลยอ่ะเฮ้ยต้องช่วยกันดูแลนะ
ครับผมครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเก็บร้านกันขาดอีกทีนึงครับผม
อืม ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย
ขาย
แล้วทิ้งน้ำลงนั่นก่อนเนี่ยลงท่อระบายน้ำอ่ะ
น้ำก็จะ
ดูดีนะครับ
ครับผม
เออ ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องดู
เรียกว่าอ้ำอ้างอึ้งๆเลยทีเดียวเชียวนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะเต็มถนนด้วยนะเนี่ย
อืม สวัสดีจ้า
เอาละคุณผู้ชมฮะของใหม่ก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้สวยกิ๊บ
หากพบการเทน้ำนะไขมันลงท่อนะก็สามารถถ่ายทับพี่ฟองดูได้นะครับคุณผู้ชมฮะหรือจุดไหนที่เป็นจุดที่
เฮ้ยหมาแผงเว้ย
สกปรก นะก็ทับพี่ฟองดูได้เช่นเดียวกันครับ
อย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะ ต้องไปฝั่งนู้นดีกว่าเสมอเลยวะ นะฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปูยางคุมคุมหน้าปากซอย
อ๋อเราต้องยกระดับหน่อยใช่ไหม
ปูยางคุมฮะเพราะมันต้มต้มถึงไปก่อน
อ๋อโอเค เออให้มันเรียบเลยดี อย่างเงี้ยดี ต้นไม้แล้วก็ไม่ตัดนะเราก็ทำ โอ้สวยเลยนะมองวันนี้โอ้อย่างนี้ดีนะ
ครับ
สวยเลยอย่างนี้เลย
อันนี้คือก่อนที่มันมอง มันดูยาวแล้วเราสามารถวางลายเป็นตัว เป็นเส้นเดียวกันเส้นแนวกัน
ดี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 มาก ต้นไม้ก็เก็บไว้หมดนะห้ามตัด ไฟต้องเปลี่ยน แอล อี ดี นะ
นี่
อุดมสุข
ก็ต้องปีครับลองดู
นะอุดมสุขแล้วก็ปีดีพนมยงค์
ครับ
นะต้อง แอล อี ดี แล้วก็อ่อนนุช
วันนุชครับ
อ่า พี่กวาด เฮ้ยลงพื้นที่ก่อน
ไม่
ไม่ดีนะไม่ได้ ใบไม้เยอะตรงนี้
เอาเข้าหน้าแรงแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ขี่จักรยานตรงนี้เลยนะ ต่อไปอ่ะก็ บอกให้ว่า ถ้าจะแข็งแรงพอ เดี๋ยวประกาศไปขี่จักรยานได้
จักรยานแค่คนคนสองคนครับ
ตอนนี้ก็พี่ขวายก็ทำความสะอาดอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะตรงบริเวณนี้ก็เพิ่งเสร็จเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้ก็หลายเส้นทำอยู่นะ เดี๋ยวเอกมัยก็ทำนะ
เอกมัยแล้วของเจ้านะครับจะเอออันนี้กำลังเก็บงาน
อ่อนนุชอ่ะ
อ๋อ โอ้นั่นเสร็จแล้วครับจาก
เสร็จแล้วเหรอ
จากศรีนครินทร์ ถึงสุขุมวิทเสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ทำจากคลองสองห้องไปถึง ตรงฝั่งเขตทวีครับท่านผู้ว่า
อ๋อโอเค
ก็เป็นสภาพแบบนี้เลยนะผู้ว่า
เออสวยแล้วนะ เดี๋ยวโอกาสก็ดูผักได้ผักลอยทีเดียวเลย พี่กวาดระวังรถด้วย หรือตรงนี้เอาไงต้นไม้ดูให้สวยหน่อย
อันนี้เราเปลี่ยนวัสดุอะไรเราก็จะอันนี้ ถ้าทำพอเราก็จะใส่เป็นแบบโซนแล้วถ้าทางเขาหน้าเราจะใส่เขาใส่ขวาใส่
กว้างสวยงามครับคุณผู้ชมฮะในบริเวณนี้นะครับกับถนนอุดมสุขนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวน้องพวกคุยที่เป็นไงบ้างตรวจ น้ำหนักรถบรรทุก ที่ผ่านมาตรวจบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ ก็ทางศูนย์ก็จะออกตรวจอยู่กับทุกคืนนะคะ
ตรวจทุกคืนนะเพราะผมดูรายงานตลอดแต่ไม่เกินเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอน ไม่เกินค่ะ
เมื่อคืนก็แบบ แบบพอดีเป๊ะๆเลยเออ
ค่ะส่วนใหญ่ก็ก็คือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
แสดงว่า ถ้าทำก็ทำได้
ค่ะ
ถูกไหมแต่ว่าพอเราทำอย่างนี้ทำให้คนที่ทำถูกกฎหมายเนี่ยก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นแล้วกลายเป็นคนที่แบกน้ำหนักอยู่ได้คนทำทำถูกกฎหมายก็ ไม่มีใครจ้าง นะ แต่ก็ต้องทำไปตลอดนะ ปีนึงนะ
อีกสามปี
อะไรนะ
อีกสามปี
สามปีเหรอ ทำไปเรื่อยๆแหละ ต้องทำอย่างให้ไม่ไม่ให้ไฟไหม้ฟางนะ
ค่ะ
แบบนี้พวกรถคอกนี่เกี่ยวข้องด้วยไหมครับอาจารย์ครับรถคอกรถกระบะที่ทำสูงเก็บของเยอะๆรถคอกอะครับ
รถอะไรนะ รถ แล้วก็แต่เราไม่เคยเรียกมั้ง
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยรถรถกระบะใช่ไหมคะ
พวกนี้มันมีแต่วอลลุ่มเหมือนหมาย
ใช่ครับ
ยังค่ะ
ไม่มีน้ำหนัก
รถด้วยปริมาณมันก็พังทำลายรถตัวเองครับไม่ไม่ค่อยทำลายถนนเพราะว่าหนักหนักไม่มากแต่ว่าทำลายรถตัวเอง
เกะกะไง ที่ทำไปถึงไหนเนี่ยวันนี้ ตอนยากคือช่วงสุดท้ายอ่ะ
ครับช่วงสุดท้ายตรงหน้าตลาดครับ
สุดท้ายเพราะชาวบ้านก็เขาเขาต้อง เฮ้ยนี่เขาฝ่ายอะไรมาเนี่ย
เป็นตัวทาง ทางรักษา
คุณผู้ชมฮะนี่ก็เรียบเนียนกริบนะฮะคุณผู้ชมฮะกับทางเข้านะครับ
ว่าต้องคุยด้วย ทำได้แข็งรอทีเดียวเลย ต้องเชิญให้ไปเกี่ยวด้วยนะเพราะตอนที่เราทำมันถือโอกาสเลยไงเคลียร์ของคนที่ดี นะเพราะว่าถือโอกาสนาทีทองนะ
ช่วงปากซอยต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมไปทำฟรี
เออ
จราจรด้วย
ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมฮะกับถนนอุดมสุขครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห ทำเลยไหม
ทำครับในในในโครงการนี้ครับ
ทำเลยครับ
ยกขึ้นมาประมาณเอ่อที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนครับ
สวัสดีครับ เรียบร้อยดีไหมดีไหมผู้บาท เรียบร้อยนะพี่บัส อะไรนะ ที่ไหนอ่ะ
เราทำเสมอทางเรียกเสมอ
ขอแล้วแต่ก็ไม่อนุมัติ
อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูดีครับ
อันนี้ก็ต่ำแล้ว
น้ำท่วมไหมเนี่ย ไม่ท่วมนะน้ำก็ต่ำนะ
เราก็ต่ำแล้ว
ระวังคนวิ่งมาครับ
เราเราทำเสมอทางครับ
อย่างนี้ทำเรายกให้เสมอเหรอ หรือมันเสมออยู่แล้ว
ถ้าเขาเสมออยู่แล้วเราก็เราก็ไม่ยกครับ
ดีนะอย่างเงี้ยเออ
ตามหากัน
แต่ถ้าอนาคตยกให้มียกเรายกให้ไม่ได้
ให้ฝากนี้เอาให้เรียบหน่อยนะ
ฝานี่เดี๋ยวทีโอทีจะมายกตามครับ
ต้องทำนะ
ใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นฝาของ ที โอที
เขาสั่งมาให้ยกครับ
นะ แล้วเดี๋ยวก็ทำงานร่วมกันฮะเป็นการประสานงานร่วมกัน
ฝั่งนู้นหรือไล่ทำตามใช่ไหม
ทำครับ
เขามีโรงเรียนอยู่ซอยสามสิบนี่โรงเรียนใหญ่
ฝั่งนู้นจะมีประปางานร่วมประปาครับประปา
มีงานประปา
อ่ะแล้วเกิดปลามันช้าทำไง
ก็คุยกันอยู่ตลอดครับ ให้ให้เขาให้เขาทำเนี่ยแล้วเราก็ให้เขาเทปูนทรายเนี่ยไปดูพื้นที่
อ๋อแล้วก็ลื้อง่ายๆเบื่ออยู่บางทีแบบ
ครับเราชั่วคราวแล้วเราก็เลือกตาม
อ่านี่ก็กำลังทำอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ไอ้ตรงนี้ต้องแทเทเป็นแอสฟัลต์ไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวรถวีลแชร์ผ่านไม่ได้
เดี๋ยวดูพื้นกันครับคุณผู้ชมฮะ
นี่
อ๋อนี่กำลัง สดๆเลยฮะ
นะ
เพิ่งเสร็จหรือเปล่าเนี่ย สดๆเลย ของใหม่เอี่ยมอ่องนะคุณผู้ชมฮะ
โอเคก็จะไล่ทำให้หมดเลยเดี๋ยวปีนี้ทำอีกเป็นร้อยอ่ะนะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆเส้นหลักๆแล้วก็ที่นโยบายไปเส้นหลักแล้วก็รัศมีอย่างน้อยหนึ่งกิโลเมตรจากสถานีรถไฟฟ้า เพราะเราก็ใช้เป็นตัวที่ให้คนเดินจากสถานีรถไฟฟ้ากลับไปเส้นทางต่างอย่างน้อยหนึ่งกิโลเมตร ต่อไปเราจะมีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสอง สถานีทั่วกรุงเทพ ถ้าหนึ่งกิโลเมตรไปหนึ่งกิโลเมตรกลับก็ อย่างน้อยก็แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อยกิโลเมตร
ทำไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องทำอาจจะมาทำพุทธเดียวมันคงลำบากงานก็เนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยนะเส้นหลักประมาณแปด เก้าสิบกิโลเส้นย่อยอีกสามร้อยกิโลที่ซ่อม บางก็ดีอยู่แล้วนะ โอเค อ่ะประมาณนี้ผมผมมีงานต่อ เย็นนี้มีมีกับทาง ทูตอเมริกาก็คุยเรื่อง คนที่มาลงทุนในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยเจอ
ครับ
นักลงทุน
มีอะไร spoil ไหมครับอาจารย์
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพรุ่งนี้ก็เป็น Thanksgiving นะอเมริกาก็เป็นแบบวันของพระเจ้าก็จะมีงานเลี้ยงนี่แหละ อ๋อที่ทำ อย่างเงี้ยดูทำไงนี่ทำอ๋อนี่ต้องทำ slope ไปอย่างเงี้ยอ่า มานี่สวยเลยเนี่ยนะ ทำ slope อย่างเงี้ยนะเออ ตี slope ไป ไปได้เหรอเฮ้ย ยังไม่เสร็จปูยังไม่แห้ง เดี๋ยวมีรอยเท้าหมาอยู่เออ
ไม่ใช่รอยเท้าใครแล้วรอยเท้าคนเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ยังไม่แห้ง คนมันยังหลบหมาไม่หลบไง เออ โอเค
เอาละครับคุณผู้ชมฮะเลยเดี๋ยวท่านผู้ว่าก็ติดภารกิจถัดไปนะคุณผู้ชมฮะ
เอออย่างเงี้ยดี
เนี่ยแบบนี้ครับ
นี่ดี แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องมารื้อออก
รื้อออกแต่เขาจะมารื้อเพื่อยก
อ๋อต้องเขียนนะกูไม่รู้
เขียนไว้ใช่ครับเขียนไว้
ไม่รู้ว่าของ ที โอ ที
เราจะเขียนอย่างนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ครับ
เขียนครับเป็นเราจะทำอย่างนี้ทุกโครงการครับเราจะเขียนว่าที
อ๋อ
โอ ที ให้เขารู้ว่าเขาต้องมายกนะเพราะเราแจ้งเขาแล้ว
เรียบร้อยดีนะ
เป็นตัวปั๊มไหมครับหรือว่ายังไงหรือเป็น
บาย
แล้วก็
อันนี้ชั่วคราวใช่ไหมพี่
เขียนเป็นชั่วคราวครับเพราะที่สุดเราต้องรื้อออกเพื่อยกฝาบ่อครับ
อ๋อ อ๋อ
ของเอ็น ที ครับขึ้นมา
เห็นว่าทำเรียบร้อยเลย
ครับ
นะครับนี่เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ที โอ ที นะที่จะต้องกลับมาแก้ไขนะครับทำการปรับปรุงฝาท่อนะครับโอ้ เรียบร้อยนะครับ
เอามีรูปอะไรให้ดูไหมอุตส่าห์ทำรูปมาแล้ว มีอะไรให้ดูไหมครับ อ๋อ ตลอดซอยเลยจากไหนไหนเนี่ย อันนี้แยกอะไรครับศรีนครินทร์เหรอ
ศรีนครินทร์ครับ
โอเคยาวตลอดถึงสุขุมวิทนะ
สุขุมวิทครับ
สี่กิโลสีอันนี้ผู้รับเหมาเหรอ
ราชการครับ วิศวกรวิศวกร
อ๋อเดี๋ยวก่อน
สีส้มนี่คือเทปูปูกระเบื้องไปแล้วครับท่านผู้ว่า
อ๋อโอเค
สีเหลืองเนี่ยเราเทกระถินแล้วก็เทเลนรอไว้กำลังไล่ไล่ตามอยู่ครับ
โอเคโอเค เอา ตัวยากคือปากซอย
ใช่ครับ
นะปากเซียง
ปากซอยเราจะมีสามร้อยสิบเมตรเราจะมีเสริมผิวจราจรด้วยเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเลยครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาดูปากซอยทีแล้วก็อุปสรรคคือพวกร้านค้าอะไรเงี้ยก็คุยจากทีเดียวเทศกิจฝ่ายพัฒน์อะไรลงมาทีเดียวเลยนะเดี๋ยวโอกาสจัดระเบียบทีเดียวเลย โอเค อ่ะขอบคุณมากเรียบร้อยนะคืนนี้
เอาละครับผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยว ท่านผู้ว่าไปติดภารกิจถัดไปครับผู้ชมฮะ
ไม่บอกที่ไหน เดี๋ยวไปจับ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้
ก็คือเรื่องแคมป์หนักเราไม่ได้หยุดเลยนะที่ผ่านมาก่อทุกคืนร่วมกับกรมทางหลวงก็แต่ตอนนี้เรามีเรามีอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มอีกหกชุด
ครับ
ตัวชั่งน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแบ่งทุกโซนจะมีแท็กชั่งน้ำหนักหมดนะสถานการณ์ก็ดีขึ้นว่าคนก็เฮ้ยว่ารถทุกรู้สึกมันก็ไม่ค่อยแบกทุกนี้
ตัวเองเขารู้อะครับ
รู้เลยไหม
ที่ตามไว้นายก็บอกกันว่าตักน้อยตักน้อยนะครับมีเพื่อนๆอยู่ในวงการนะเขาบอกว่าตอนนี้ตักน้อยกันหมดครับ
นี่ฟันเฟินได้น้อยกว่ามาตามอ่ะเพราะว่ามันน่าจะไม่ต้องเร่งมาก
มันไม่ล่ามันไม่แบก
โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไล่ทำพวกเราก็เดี๋ยวทุกซอยนะเอกมัยก็ทำอยู่นะ
ก็เริ่มแล้วครับ
ไล่ปีดีอ่ะทำยัง
ปีดีเราของงบ
ปีเราทำไปแล้วครับทำไปแล้วครับ
ทำมาแล้วนะ อโศกอ่ะ
อโศกนี่อยู่ในโครงการอโศกน่าอยู่แล้วครับไฟฟ้าลงดินครับ
โอเค แล้ววิทยุอ่ะ
วิทยุได้ครบหกเจ็ดแล้วครับ
นะแล้วก็หลังสวน
หลังสวนเป็นของการไฟฟ้านครหลวงที่การไฟฟ้าอยู่ให้เราครับ
เร่งทำนะโอเค แล้วก็ฝั่งคนมีมีไหม
ฝั่งคนก็มีอิสรภาพเราได้รับงบประมาณแล้วครับตอนที่ทั้งที่ท่านไปเดินครั้งนั้น
โอเคครับ เพชรเกษมต้องทำไหม
เพชรเกษมเรามีทางเท้าทำบางช่วงครับ
โอเคอ่ะต้องไล่ทั้งกรุงเทพแหละ
ครับ
หัวใจเลยนะ โอเคครับพวกเรา
เอาละครับผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลางคืนไปไหนเดี๋ยวเราลุ้นกันครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้ก่อนนะ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากทุกคนขอบคุณนะครับ